สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของพ่อวุฒิครับ ก็คือโค้งสุดท้ายในงวดนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ อ่าในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม คุณพ่อก็นัดให้ผมมาอาหาพอดีครับท่านผู้ชมเพราะเลขก็ใกล้จะออกแล้วเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางความฝันของพ่อวุฒิด้วยกันครับ ว่าคุณพ่อฝันได้ตัวเลขตัวไหนครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไอ้ฝันนี่พ่อฝันตั้งแต่มื้อใดครับผ่านมาได้จักมื้อละ
พอฝันได้ มือมือวันที่สามสิบมือว่านบ่
ครับ
วันที่สามสิบนั่นล่ะ
อ๋อครับครับว่ามื้อนี้กับวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเว้าแนวทางความฝันให้ฟังเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพ่อฝันว่าจังไดครับผม
พอฝันว่า คือจังพอได้ไป ไป มันคล้ายๆสังฆทานไปทำบุญล่ะว่าง่ายๆว่าทำบุญ
ครับ
ไปทำบุญไปทำบุญสังฆทานว่ามันเป็นสังฆทานล่ะคือว่าเป็นสังฆทาน มันมีโรงทานนำพอว่า
ครับ
ไปกะ ไป ไปทำบุญแล้ว กะ สิกลับบ้าน เขาก็แจกเขาแจกห่อข้าว แจกห่อข้าวคนละห่อละห่อ
อืม
แจกห่อข้าวแล้วก็ ก็พากันสิกลับบ้านสิก็มาขึ้นรถล่ะ
ครับ
มาขึ้นรถได้ฝันแต่ว่าพอฝันบ่ยาวพอจำบ่ได้ มาขึ้นรถ มาขึ้นรถบัดนี้ก็ท่าอีกท่าหลายคนบ่มาง่าย ท่าหลายคนบ่มาง่ายพอหิวข้าว ในฝันนั่นพอหิวข้าวพ่อก็เลยเปิด เปิดกล่องข้าวนั่นล่ะ
ครับ
เปิดอันกล่องข้าวที่เพิ่นแจกมันเป็นกล่องโฟม เปิดออกมันมันก็มีข้าว ข้าว ข้าวมันก็มีไข่ ข้าวไข่ล่ะกับไข่ล่ะก็มีคล้ายๆว่าผัดกะเพรากับไข่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าไข่มันเป็นไข่ไข่ดาว เพราะว่าไข่ดาวมันพอจะเปิดออก ไข่พอนั่น มันเป็นไข่ไข่แบบไข่เพิ่นเอาสอด สอดหยอดไว้นะ สอดลาด
อืม
มันเป็นเลขสีสีแดงสีสอดนั่นล่ะ
ครับ
งามแห้ง มันเป็นเลข พอเห็นเลข
ครับ
พอเห็นเลขมันมันมีอยู่มันมีอยู่สองสองตัวเลข สองหาง
ครับ
พอเห็นบัดนี้ เพิ่นก็ว่ามาครบแล้ว คนขับรถ มาครบแล้วพุ่นน่ะเพิ่นก็ขับรถไป แต่ว่าขับมามันเป็นทางแบบ มันเป็นทางบ่งามทางเป็นทางดินทราย เพิ่นก็ขี่แฮงผู้หญิงเป็นคนขับ
ครับ
เพราะว่าพอได้นั่งทางหน้ากับเพิ่น เพราะว่าอย่าขับแฮงหลายเพราะว่าขับค่อยๆเนี่ยมันมันสิไปส้น มันเป็นดินทรายขับแฮงมันก็ มันก็ทรายนะเพราะว่า
ครับ
พ่อก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นว่าพาวกลับเพิ่นว่าพาวกลับเพิ่นว่า เพิ่นก็เหยียบของเพิ่นว่าซั่นล่ะแต่ว่าทางนั้นเป็นทาง สิว่าลูกรังมันก็แม่นเพราะว่ามันเป็นทางดินทรายเพราะว่า
ครับ
สิสิกลับบ้านนั่นล่ะ
อืม
พ่อก็เลยบ่ฮู้เสียจะได้บอกเพิ่นเพิ่นก็ยังขับแฮงอยู่พ่อก็เลยไปจับขาเพิ่น จับขาคนขับนั่นล่ะ คนขับเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหรอกเพิ่นว่าหึอย่ามาจับเพิ่นว่าเมื่อคืนบ่ได้อาบน้ำเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าตัวนี้ล่ะ
ครับ
บัดทีนี้มากลับบ้านมาฮอดบ้าน ลงรถมา ลงรถมามาจอด ทะเบียนเพิ่นหลุดออกทะเบียนรถเพิ่น
ครับ
ทะเบียนรถอันคนขับผู้หญิงนั่นล่ะเพิ่นหลุดออกพอไปคนเก็บได้ พอไปคนเก็บได้พอก็เอาขึ้นหลังรถเพิ่น เพราะพ่อก็ฝันซ้ำนี้
ครับ ไอ้ เลขที่พ่อเห็นนี่คือเลขอิหยังครับพ่อ
พอพอพอเห็นในเขานั้น พอเห็นใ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 นกองเขานั้นพอเห็นพอเห็นเจ็ดหนึ่ง พอเห็นเลขเจ็ดหนึ่งกับ กับแปดเก้า
เจ็ดหนึ่งกับแปดเก้า
แมน
ครับ หลังจากทะเบียนรถที่รุดละพ่อ
ทะเบียนรถเพิ่นรุดนี่พ่อเขียนไว้เนี่ยพ่อเขียนไว้พ่อยันพ่อจำบ่ได้
แปดเจ็ดสาม
<laughs> แมน
อ๋อครับครับ ใจความสำคัญในความฝันของคุณพ่อนี่ก็ สิมีอยู่แค่นี้เนาะพ่อเนาะ
หมอซ้ำนี่แหละ
ก็คือเห็นตัวเลขแล้วก็ทะเบียนรถหล่นเนาะ
แมน
หรือว่าพ่อเอามือไปจับขาหรือปริศนาอยู่ตรงนี้
นั่นที่พ่อว่าเพราะว่าบางเทื่อมันบ่ออกกันเลขสิพ่อเห็นก็ได้
บ่ ครับ ครับแต่ขั้นตีเพิ่มอีกมันก็สิหลายโตไปอีกเนาะพ่อ
มันสิหลายดี
ครับ ก็แล้วแต่พ่อเนาะ
ครับ
ครับว่าพ่อมักตัวใดให้แนวทางตัวเลขเป็นเลขตัวใดเนาะพ่อเนาะครับ ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วก็คือคุณพ่อวุฒินะครับฝันว่าตัวเองนะครับไปทำบุญ สังฆทานเนาะพ่อเนาะครับแถวบ้านผมก็ช่วงนี้ก็มีบุญสังฆทาน
แม่น
ทุกวันเสาร์เนาะพ่อเนาะวนเวียนกันตามวัดต่างๆครับท่านผู้ชม ไอ้ทำบุญสังฆทานนี่ทุกวันเสาร์บ่พ่อแม่นบ่ครับ
มัน มันมันก็แล้วแต่วัดเพิ่นแล้วแต่อันนี้นะในฝันต้น มันบ่ฮู้ว่ามันเพิ่นไปแบบใด
บ่บ่เรื่องจริงบ้านเฮานี่พ่อ
เรื่องจริงเพิ่นก็สิ
แต่มื้อนี้ก็มีบุญสังฆทานคือกันเลยครับของตำบลโคกตาลผม
แม่น ของของบ้านพ่อว่ายังอยู่
ครับ มื้อนี้ก็มีบ้านผมกับมื้อนี้ก็มีบ้านไอ้ โนนสวรรค์
ครับ
ครับ ทุกวันเสาร์ครับเพิ่นก็สิวนเวียนกันไปนะครับ
อืม
ครับ คือคุณพ่อวุฒินะครับฝันว่าตัวเองไปร่วมงานบุญสังฆทานเนาะพ่อเนาะแล้วเขาก็เอาข้าวกล่องแจกให้ครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็คุณพ่อก็เปิด ข้าวกล่องเพื่อที่จะมากินครับ แต่ก็เห็นในเขา ข้าวกล่องมันจะมีไข่ดาว
ครับ
ครับ แล้วก็อะไรอีกนะพ่อ
เพิ่นเอาเอาซอสเป็นไข่ไข่ซอส เขาเอิ้นหยังซอสบักเขือเทศล่ะไปไปโห้ยไข่นะ
ครับ ในในกล่องนี้ก็คือมีแต่ไข่ดาวใช่ไหมพ่อ
ครับ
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 แล้วเขาก็เอาซอสมะเขือเทศนะครับโรยเป็นตัวเลขครับท่านผู้ชม ตัวเลขก็คือ
ครับ
เจ็ดหนึ่ง
มันเจ็ดหนึ่งกับแปดเก้า
แปดเก้าครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งกับแปดเก้าที่คุณพ่อวุฒิเห็นครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคุณพ่อวุฒิก็ จะกลับบ้านก็คือขึ้นรถคันหนึ่งครับ
ครับ
มีผู้หญิงขับ
ครับ
แล้วเขาก็ขับเร็วด้วยครับ คุณพ่อก็เลยเอามือไปจับขาเขาบอกว่าอย่าขับเร็วมากนะมันอันตรายนะพ่อเพราะว่าทางที่กลับนะมันเป็น
ครับ
ดินทรายครับท่านผู้ชมมันทำให้รถนะส่ายเนาะพ่อเนาะสะบัดครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคุณพ่อก็ขับมาจนถึงบ้านครับ แต่คราวนี้ทะเบียนรถคันนั้นนะครับ มันร่วงครับ
ครับ
หลังจากที่ลงรถเสร็จคุณพ่อก็ มาเห็นทะเบียนรถมันร่วงอยู่ครับ คุณพ่อก็เลย หยิบทะเบียนรถนะ มาเก็บไว้เหมือนเดิม
ครับ
ครับ แต่ทะเบียนรถก็คือแปดเจ็ดสามครับท่านผู้ชม
แม่นครับแปดเจ็ดสาม
ครับ ก็คือตัวนี้เลยครับความฝันของคุณพ่อวุฒิเนาะครับ
ครับ
มีแปดเจ็ดสามเลขที่เห็นก็คือแปดเก้ากับเจ็ดหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับ
สลับเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไว้ด้วยครับ
ครับ
แปดเก้าแปดหกครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าสิให้อีกหางหนึ่งเพราะว่ายานมันบ่ออกกันเลขเห็น มันบ่หลายดอกซ้ำ
ครับ
เพราะว่าได้จับขาเพิ่นผู้หญิงนะ
สี่ห้า อ๋อ
พอยานมันเป็นสี่ห้าห้าสี่นี่ล่ะกลับเอา
ครับครับผู้
เพิ่ม บ่หลายดอก
ผู้ ผู้หญิงคนนี้พ่อบ่ฮู้จักเพิ่นบ่ครับ
ฮู้อยู่
ฮู้จักเพิ่นอยู่
ครับ
อ๋อครับพ่อตีไซ สี่ห้าครับท่านผู้ชม
อืมเพราะว่ามือเป็นหาผู้หญิงเป็นสี่เพราะว่า
ครับ แล้วอายุเพิ่นจักปีพ่อผู้หญิงคนนี้ครับ
พอพอบ่ได้พออายุพอบ่ได้ไปถามเพิ่น
อ๋อโอเคเนาะจะเอาตามที่อ่าคุณพ่อให้แนวทางมากก็แล้วกันเนาะพ่อเนาะครับอันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายของพ่อวุฒิครับท่านผู้ชมครับ
อืมครับ ครับ ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อืม
อ่า พิจารณาดูครับถ้าชอบแนวทางตัวเลขของพ่อวุฒิ ก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ หรือจะเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเลือกเอาหมดนะครับหรือว่าช่วย
ครับ ครับเลขเลขมันเยอะ
ครับ
<laughs>
หรือว่าช่วยคุณพ่อวุฒิวิเคราะห์ตัวเลขดูก็ได้ครับเพราะว่าบางครั้งอย่างที่พ่อวุฒิบอกเนาะครับมันอาจจะไม่ออกตัวเลขที่เราเห็นครับมันอาจจะมันอาจจะออกตัวเลขที่เราตีเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้
ครับ ครับ
ครับความฝันนะมันแม่นอยู่แต่ บางครั้งเราอาจจะวิเคราะห์ตัวเลขไม่ได้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อ่า ก็ที่ผ่านมาอย่างเช่นที่ผ่านมาเนาะเลขที่คุณพ่อวุฒิเคยเข้าสามตัวครับ บางครั้งเลขที่เห็นไม่ออก แต่ไปออกตัวที่พ่อวุฒิตีให้สามตัวเลยเนาะพ่อ
ครับ ครับ ครับ
ครับครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า ผมเขยอีสานใต้เนาะครับ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ โชคดีเฮงๆปังๆครับ ในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบเจ็ดนี้ครับท่านผู้ชม ขอให้ร่ำรวยเงินทองครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อวุฒิด้วยที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ฟังในโค้งสุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นน้ำแน่ครับผม
ก็ งวดนี้มันเป็นเลขสัญจรเนาะ
ครับ
ก็ให้ระวัง แต่ว่าพอว่าเพราะในความคิดพอว่า เพราะว่าเลขงวดนี้เลขพ่อเขาแน่นอน
อืม
ครับ ให้ เอฟ ซี ทุกคนลำลำรวยๆ ถูกหวยหมดทุกคนในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสาธุ
สาธุครับพ่อ พ่อเราไอ้ในวันนี้พ่อมักเลขตัวใดเป็นพิเศษครับ
พ่อมักพ่อมักพ่อมักพ่อฝันเพราะว่าเลขมันอยู่นี่ ที่จริงพอพ่อฝันสองคืนอยู่แต่ว่าต้นนั้นเพิ่นบอกว่า
เลขที่มัก
เพิ่นบอกว่าบอกแต่ว่ามันอยู่แล้วเพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบอกซ้ำนี้
อ๋อ อ๋อ คือเป็นพ่อมักเลขเจ็ดหนึ่งเนาะ
แม่น
ครับ โอเคครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ